น้องมันจะสุราษฎร์ครับนี่คนเป็นก้อนมาเลยนะ เออเดี๋ยวดูไทยอะไรก่อน นี่ลองไหนดิสวยยัง เอ๊ะสวยเลยเว้ยเอ๊ะสวยยังเอ๊ะดิโอ้ เก๋โอ้ยสวยนี่เอาตรงนี้ออกขึ้นมา ฮะอ๋อเอาออกขึ้นก่อนเอ๊ะดิ นี่ฮะหันหันหันเออตรงนี้ตะคิดกันนะลิงนะอ๋อลิงต้องมาตรงนี้ตะคิดเอ้ยไหมโอเคโอเคนี่หันทางนี้หันทางนี้หันทางนี้หันหันหันทางนี้ เออเอาตรงนี้อีกสักคิดอ๋อตรงนี้อีกสักคิดเกินไทยออกมันเลยนะโอ้มันไหวไม่ได้เลยนะครับอ๋อคนตรงนี้มันไหวไม่ได้เร็วมันต้องไทยออกนะครับโอเคไหมนะ เมื่อน้องไม่พอใจไหมอ่ะเอาเอาตรงนี้ออกคิดนะเปียงไทยออกเข้าใจไหมนี่ตรงตรงนี้ไทยออกไม่เลย นะ ตรงนี้ออกไม่เร็วกันแต่วู้นี่วู้เอาออกไม่วู้ต้องเอาออกเนี่ยเป็นก้อนพี่โอเคไหมตรงข้างนี้ก็ต้องเอาออก เออนะ นี่ตรงข้างนี่ต้องเอาออกนิดนึงก่อนนี่ตรงข้างนี้นี่เออตรงนี้เออคือว่าเวลาตัดคนต้องอธิบายลูกค้าก่อนนะครับถึงจะตัดได้ไม่งั้นมีปัญหานะพอตัดเสร็จนะนี่โอโอเคนะอ่าโอเคครับเออต้องรู้ว่านิดนึงบ่อยโอเคเลยมันเออนะถึงเขาจะบ่ายใจเขาจะบ่ายใจพอเข้ามาไกลนะเข้ามาจากสุราษฎร์เออเขาบอกว่าแถวบ้านเขาตัดแล้วเขาไม่ทุกข์ใจ อือ แต่พี่วานไม่ใช่ว่าแต่ไม่ทุกข์ใจหรอกพี่วานต้องมีเงินงำ <laughs> เออมีเงินงำเลยน้องเงินเออโอเคเดี๋ยวพี่ตัดให้เอาเริ่มจากตัดค่าสักก่อนนะเห็นไหมเป็นก้อนเพนะเอออุตส่าห์มาตั้งไกลนะเอ้ยเจ๊เก่งไม่น้องมาตั้งไกล <laughs> เอาก่อนนะครับ นานๆเข้าร้านที่นี่อาอายุแปดปีแล้วครับเคยเข้าร้านอยู่ครั้งนึง <laughs> นี่ครั้งที่สอง <laughs> ครั้งเล็กก็โทรให้ไปรับ <laughs> เออสงสัยตันไม่ถูกใจน้องเลยถึงเลยว่ามีปัญหากันถึงถึงน้องไม่พอใจถึงโทรหาช่างท้อปว่าเออมาตัดคนที่นี่ใช่ใช่ไหมครับโอ้ยเห็นไหมเห็นไหมโอเคน้องพูดถูกเลยครับ